เคยมีอาการปวดที่บริเวณหลังส่วนล่างบ้างไหมครับ บริเวณนี้นะหลังส่วนล่าง มีอาการปวดบางครั้งร้าวลงสะโพกหรือว่าบางครั้งขึ้นมาที่กลางหลังเลย วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการยืดกล้ามเนื้อที่เรียกว่า QL หรือว่าบริเวณหลังส่วนล่าง ด้วย 2 ท่าง่ายๆ ดังนี้ครับ ท่าที่1นะครับเป็นการยืดในท่ายืนเลยนะครับ คนที่มีอาการปวดตรงนี้วิธีการคือสมมุติว่าถ้าเราปวดข้างขวานะครับ ให้เอาขานะ ข้างตรงข้ามไขว้นะครับ แล้วเอียงตัวไปด้านนี้ครับ เอียงตัวหนีนะครับ แล้วก็ยืดแขนนะ เอื้อมไปด้านฝั่งนี้นะครับ ค้างไว้นับ1ถึง15นะครับ ไม่ก้าวไปข้างหน้านะ ตรงๆเลยนะครับ บิดแบบนี้ตรงๆเลย มันจะยิ่งตึงนะครับ ถ้าใครอยากให้ตึงมากขึ้นเราดันตรงนี้มากขึ้น ค้างไว้นับ1ถึง15ทำ3ถึง5รอบครับ ท่าที่2นะครับ วิธีการก็คือเอาขานั่งพับเพียบในลักษณะนี้ข้างที่มีอาการปวดนั่งด้านนี้นะครับ แล้วเอียงตัวไปด้านตรงข้ามในลักษณะนี้ครับ ค้างไว้นับ1ถึง15จะรู้สึกตึงทางด้านสีข้างตรงนี้นะครับ แล้วผ่อน ทำ3ถึง5รอบเช่นเดียวกันครับ มือข้างนี้กดไว้อย่างนี้ก็ได้นะครับ ลองเอาไปใช้ดูนะครับ4เวลาเช้าเที่ยงเย็นก่อนนอนแล้วเปรียบเทียบดูสัก2อาทิตย์ลองไปดูครับ